สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมการพับกระดาษรูปหมูค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย อุปกรณ์ในการพับกระดาษรูปหมูนะคะ ก็จะมีกระดาษสีชมพูนะคะ ปากกาเมจิกสีดำค่ะ และกรรไกรค่ะ วิธีการพับกระดาษรูปหมูนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะพับกระดาษรูปหมูนั้น เด็กๆต้องตัดกระดาษขนาดกว้าง สิบเซนติเมตร ยาว สิบเซนติเมตรนะคะ หนึ่ง จัดวางกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม สอง พับครึ่งประกบเข้าหากันอีกหนึ่งรอบ สาม จับกระดาษคลี่ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด จับมุมแหลมด้านข้างๆทั้งสองข้าง พับเข้ามาอยู่กลุ่มกึ่งกลางจุดสีดำ ห้า พับกระดาษลงมาครึ่งหนึ่ง โดยจัดวางกระดาษที่มีมุมแหลมยื่นออกมาให้อยู่ด้านล่าง หก พับกระดาษตรงที่มีมุมแหลมยื่นออกมาด้านล่าง ให้พับย้อนขึ้นไปด้านบนเล็กน้อย เจ็ด การพับหูของหมู ให้จับมุมกระดาษที่อยู่ด้านบนทั้งสองข้าง จากนั้นพับลงมา แปด การพับปากของหมู ให้พับกระดาษรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบน ลงมาด้านล่างหนึ่งแผ่น เก้า วาดรูปตกแต่งตาและจมูกของหมูให้น่ารัก ก็ได้เรียนรู้วิธีการพับกระดาษรูปหมูแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาโชว์ครูกุ้งด้วยนะคะอ้อเด็กๆอย่าลืมกดช่อง BCK Channel กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ